สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คนไทยทุกท่านผู้รักประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันนะคะ วันนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะพี่มา <laughs> ซ้อมวิ่ง trail นะคะ trail ที่นี่นะคะปลอดภัยค่ะ และมีเส้นทางเขาก็จะบอกจุดตาม แล้วแต่ระยะทางนะคะ วันนี้ก็เอาแค่เบาๆนะคะสิบกิโลซ้อมก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสนามหลักร้อยนะคะ <laughs> เบาๆไปก่อนนะคะวันนี้ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้ก็ได้เจอเด็กๆนะคะ คุณครูเขาพามาเดินป่านะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนั้นนะคะ ข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นเมืองนะคะ เมืองที่พี่อยู่นะคะ แล้วก็พี่อยู่ ตรงนี้นะคะเป็นเกาะนะคะ ทางจุด ทางเหนือของสวีเดนนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูโอ้ยวันนี้นะคะแดดไม่ออกไม่มีแว่นตา <laughs> ไม่ต้องใส่เมื่อกี้ฝนตกนะคะเหงื่อออกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เจอเด็กๆนะคะคุณครูพาเด็กๆมานะคะอยาก ให้อ่า อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าที่นี่นะคะ เด็กที่นี่นะคะเขาจะไม่ค่อยเรียนท่องจำเหมือน เด็กที่ประเทศไทยนะคะ เขาจะให้เด็กเล่นกีฬาออกมาเล่นและทำกิจกรรมนะคะและก็คุณครูเขาจะพาเด็กๆนะคะออกเดินป่าสะพายเป้นะคะคุณครูเขาก็จะมีอ่า อ่าพวกผลไม้และก็ ถ้าเป็นอ่า อากาศดีๆนะคุณครูเขาก็จะมาย่างเบอร์เกอร์และก็ อ่าอย่างไส้กรอกนะคะให้เด็กๆนะคะและก็ เด็กๆบางคนแล้วแต่เขาชอบอะไรเขาจะ เอาใส่เป้มาทานเองนะคะ ที่นี่ปลอดภัยมากนะคะเด็กๆเขาให้ความคุ้มครองนะคะ เด็กๆอย่างดีนะคะและที่นี่นะคะเวลาเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะมาเก็บบลูเบอรี่นะคะปีนี้พี่ไปตรวจดูแล้วนะคะดอกบลูเบอรี่ดกมากนะคะ และก็อยากฝากถึงเพื่อนๆที่คนไทยที่มาเก็บบลูเบอรี่นะคะ ช่วยรักษาธรรมชาติให้กับ ประเทศของสวีเดนด้วยนะคะเวลาท่านเอาขนมหรือว่าเอาอะไรมาทานนะคะอย่าทิ้งขยะ ลงในป่านะคะให้เก็บขยะเอาไปทิ้งที่ถังขยะที่ท่านพักอาศัยด้วยนะคะ ที่นี่เขารักษาธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมมากนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุหรือว่า มี แบบว่าฉุกเฉินมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหมายเลขฉุกเฉินที่ประเทศสวีเดนนะหมายเลขฉุกเฉินนะคะหนึ่งหนึ่งสองค่ะย้อนแย้งไหมคะหนึ่งหนึ่งสองบ้านเขาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หนึ่งหนึ่งสองบ้านเรานะคะจับเข้าคุก ตายในคุกนะคะ ย้อนแย้งไหมคะที่อเมริกาหนึ่งหนึ่งสองได้กินพิซซ่าอิ่มท้อง <laughs> แต่ที่กะลาแลนด์แดนสยอง <laughs> ตายในคุกติดกระแสในสายเลือด ไม่ก็ติดคุก หลายปีนะคะ ย้อนแย้งมากนะคะ ประเทศเรา <laughs> กับประเทศที่มีเสรีภาพ <laughs> ก็ฝากให้เพื่อนๆ อยาก ให้เพื่อนๆที่มาที่ประเทศสวีเดนนะคะ หรือว่ามีสามีตามแฟนมาอยู่ก็ให้ดูบ้านดูเมืองเขานะคะ เราก็ต้อง ศึกษาหาความรู้นะคะ ว่าบ้านเขากับบ้านเรามันแตกต่างยังไงนะคะ พี่เป็นคนชอบศึกษาหาความรู้และก็ ชอบอดูระบบระบอบของเขานะคะ เราจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องคนไทยนะคะ ได้รับรู้รับทราบนะคะ เราจะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกคนนะคะ และที่นี่นะคะ เด็กนักเรียนของเขานะคะ ไปโรงเรียน ใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่ต้องไปไม่ต้องใส่ยูนิฟอร์มนะคะ ทรงผมอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนเขาก็เรียน ด้วยเขาก็มีเวลาพักผ่อนให้ทานผลไม้ทานนมนะคะ ให้เด็กเล่น เด็กไม่ต้องเรียนพิเศษนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วถ้าใครจะเลือกเล่น กีฬาเขาก็มีกีฬาหลายประเภทนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ แล้วแต่ใครชอบกีฬาด้านไหนเยอะมากกีฬาที่นี่เขาสนับสนุนกีฬามาก และก็เขาจะ สนับสนุนให้เด็กนะคะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ จะมีการฝึกซ้อมว่ายน้ำให้เด็กนะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะคะอยู่ต่อไปนะคะ และ เขาจะให้ความสำคัญมากนะคะกับ ทางความคิดนะคะ เด็กสามารถคิดต่างเห็นต่างได้ทุกอย่างนะคะ และก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกอย่างนะคะ มันเป็นเสรีภาพนะคะ เห็นไหมคะที่ประเทศเขาจะพัฒนาเรื่องเทคนิคเทคโนโลยี คนที่มีเสรีภาพประเทศทาง ยุโรปตะวันตกนะคะ ทาง ที่นี่และก็อเมริกาที่เขาเปิดเสรีภาพให้การวิพากษ์วิจารณ์และ การศึกษาทางความคิดเขาจะได้รับรางวัล โนเบล เยอะมากนะคะ แล้วก็เด็กที่นี่นะคะ เวลามีดนตรีนะคะ อย่างลูกสาวพี่นะคะ เขาอยากเล่นไวโอลีนเขาก็มีไวโอลีนให้นะคะ ลูกสาวก็จะเล่น ไวโอลีนเขาให้เช่าปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งนะคะเขาให้เช่าแปดสิบโครนนะคะ ต่อหนึ่งปีนิดเดียวเองค่ะไวโอลีน แล้วแต่ใครอยากเล่นกีตาร์หรือว่าเป่าขลุ่ยหลากหลายอย่างนะคะ ดนตรีและก็กีฬาเยอะมากเลยค่ะ เขาจะสนับสนุน การศึกษาที่นี่นะคะ งบประมาณเขาให้การสนับสนุนเยอะมากนะคะ มีกองทุน การศึกษาอุ้ย เยอะมากนะคะมันคือว่ามันดีชนิดที่ว่าพี่ไม่ต้องไปคิดเรื่องอ่า เรื่องอ่าเรื่องลูกไว้ว่าจะต้องจะจ่ายค่าเทอมให้ลูกต้องคิดว่าลูกอนาคตของลูกเนี่ยนะจะให้ลูกเป็นอะไรเรียนอะไรแล้วก็ต้องอ่าเตรียมหาเงินหาทองให้ลูกเพื่อจากการให้ลูกได้เป็นนู่นเป็นนี่ไม่ต้องเลยค่ะพี่น่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะเขาจ่ายให้เด็กเรียนฟรีทุกอย่างนะคะและก็เด็ก ลูกๆของพี่นะคะอยู่ที่นี่มีโอกาสนะคะมีโอกาสเยอะมากไม่ว่าเขาอยากจะเป็นในอนาคตเขาอยากเป็นหมอเป็นคุณครูเป็นพยาบาลหรือเป็น นักแนววิชาการ หรือว่าอยากจะไปเป็น ทำงานเกี่ยวกับนาซา ไม่ว่าทุกสาขาอาชีพที่นี่เด็กที่นี่ความฝันของเขาจะเป็นจริงทุกอย่างนะคะและเราผู้เป็นแม่นะคะที่ ที่จะไม่ต้องอ่า กังวลใจเรื่องการค่าใช้จ่ายของลูกเลยค่ะนี่คือว่าระบบที่ดีการเมืองดีที่มีเสรีภาพคุณภาพชีวิตที่ตามมาก็ดีทุกอย่างนะคะและเราก็จะมี อนาคต ให้ลูกหลานของเรานะคะดีอย่างมั่นคงนะคะอยากฝากถึงคุณรัฐบาลด้วยนะคะว่าถ้าอยากให้พัฒนาประเทศชาติต้องเริ่มมาจากการศึกษาที่ดีนะคะการศึกษาทางความคิดให้เด็กคิดต่างเห็นต่างได้นะคะและเปิดเสรีภาพให้วิพากษ์วิจารณ์นะคะหยุดเถอะค่ะการใช้ระบบม หนึ่งหนึ่งสองนะคะม หนึ่งหนึ่งสองเหมือนกับว่าคุณประจาน ตัวรัฐบาลเองและก็ประจานราชวงศ์สถาบันพระมหากษัตริย์เองนะคะ นี่คือประเทศทางที่เขาอยู่ มาทางยุโรปตะวันตกนะคะเขาจะลงข่าวนะคะเรื่องกับ เสียเสียหายหายทางสถาบันเพราะว่ายุคนี้นะคะเวลาคุณจับเด็กเข้าคุกนะคะมันจะกระจายข่าวเร็วมากนะคะ การเขาจะให้ความสำคัญมากนะคะที่นี่นะคะการใช้กฎหมายละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ เขาจะ คนที่เขาอยู่ในโลกเสรีภาพนะคะเขาจะรับไม่ได้นะคะเขาจะรังเกียจและขยะแขยงมากนะคะเขาขยะแขยงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยด้วยนะคะอยาก ให้เพื่อนๆคนไหนช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับทางราชวงศ์คนไทยได้รับทราบด้วยนะคะว่า อย่าปล่อยให้ รัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ได้ใช้กฎหมายม หนึ่งหนึ่งสอง และก็ควบคุม ละเมิดสิทธิของเด็กนักศึกษาและประชาชนคนไทยนะคะเพราะว่า สถาบันทางราชวงศ์สถาบันของ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยจะดูไม่งดงามดูไม่สง่างามและจะเป็นที่นินทาว่าร้ายให้กับโลกสากลที่เขามีประชาธิปไตยเต็มใบที่เขามีเสรีภาพนะคะจะดูไม่มี ความศักดิ์สิทธิ์และก็เขาจะดูถูกเขาจะดู ราชวงศ์ของไทยอ่ะน่าขยะแขยงนะคะไม่เป็นที่ยอมรับและ เขาจะรังเกียจนะคะก็ฝากบอกด้วยนะคะถ้าเราอยากมีสถาบันที่สง่างามเปิด การ ให้ให้วิพากษ์วิจารณ์ได้เหมือนทางสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์นะคะทางยุโรปนะคะทางอังกฤษนะคะเขาวิพากษ์วิจารณ์ล้อเลียนได้นะคะ อยากให้กษัตริย์วชิราลงกรณ์นะคะเปิดใจให้กว้างรับรู้รับฟังปัญหาของประชาชนนะคะและก็เอาภาษีน้อยๆหน่อยในช่วงทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ยุคนี้แพงไปทั้งแผ่นดินนะคะก็ถ้าท่านน่ะอยากให้ท่านน่ะ มีคนรักก็ต้องรักประชาชนก่อนนะคะถ้าอยากให้เด็กรักก็ต้องมอบอ่า ความสุขให้กับเด็กก่อนนะคะไม่ใช่จับเด็กเข้าคุกจับเด็กทรมานนะคะเราต้องมอบความรักให้กับเขาก่อนเขาถึงจะรักเรานะคะอย่างเช่น กินภาษีน้อยๆเหมือนทางกษัตริย์ทางสวีเดนสามร้อยกว่าล้านบาทเองค่ะนิดเดียวนะคะถ้าเทียบกับประเทศไทยนะคะ และก็ทหารนะคะก็อย่าเอางบประมาณซื้อแต่อาวุธนะคะ เราเอามาพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนและเอามาพัฒนากองทุนดีๆให้กับสาธารณสุขนะคะเหมือนสวีเดนนะคะที่สวีเดนนะคะมาดูนะคะที่ เขาเรียกอะไร ที่เขาจะพัฒนาเรื่องกองทุนให้กับเกี่ยวกับวิชาความรู้และเทคนิคเทคโนโลยีนะคะและห้องสมุดสวีเดนนะคะเขาจะโอ้โหลงทุนเยอะมากเกี่ยวกับความรู้ห้องสมุดนี่นะใหญ่โตและก็หรูหราอลังการมากนะคะเขาจะ เรื่องการศึกษาเขาจะให้ความสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะแนวทางความคิดนะคะหยุดระบบเผด็จการโรงเรียนหยุดระบบเผด็จการทางข้าราชการควบคุมประชาชนและหยุดระบบเผด็จการข้าราชการรวมศูนย์นะคะ เราให้เสรีภาพกับทุกคนแล้วเราจะมีประเทศที่ดีที่น่าอยู่และพัฒนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทันโลกทันสมัยและเราจะมีถ้าเกิด พระมหากษัตริย์ราชวงศ์วงศานุวงศ์ทุกพระองค์ท่านนะคะ รู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้เป็นเหมือนทางสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์อังกฤษและหลายประเทศที่ยุโรปนะคะท่านจะดูมีสง่างามและเป็นที่รักของทุกคนไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ ท่านจะเป็นที่เคารพรับนับถือ ทั่วโลกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ราชวงศ์วงศานุวงศ์ทุกท่านและก็กษัตริย์พระวชิราลงกรณ์นะคะเปิดใจให้กว้างรับฟังปัญหาของประชาชน นะคะ คลิปนี้วันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ได้ออกมาต่อสู้และถ้ามีการเลือกตั้งก็ให้เอาให้ช่วยการออกมาเลือกตั้งเอาอ่าพรรคประชาธิปไตยเอาแบบว่าให้เลือกตั้งให้มันแบบ ได้คะแนนถล่มทลายไปเลยเผด็จการจะเอาไม่อยู่นะคะ ก็ฝากสวัสดีแค่นี้แหละค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และก็ผ่านพ้น วิกฤต อันชั่วร้ายนี้ไปเร็วๆนะคะ ขอให้ประเทศของเรานะคะ ก็จะมีเสรีภาพและก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ รักทุกคนนะคะ คนไทยจากคนไทยนักสู้เมืองสุรินทร์จากสวีเดนนะคะ บ๊ายบายค่ะ